วิวรถแมคโคร นี่คือห้องคนขับนะครับ เราจะขึ้นไปด้านบนกัน อันนี้ก็จะเป็นตีนตะขาบ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้น น่าจะ ไปห้องเครื่องยนต์ เราก็ไม่ได้เก่งอะไรเรื่องรถแมคโคร เดี๋ยวไม้ อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องยนต์ นี่ก็จะ ห้องเครื่องยนต์ นั่นก็ห้องเครื่องยนต์ ยนต์ ถ่ายใกล้ๆเลย แล้วก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็จะมีเออปุ้งกี่แมคโครปะน่าจะใช่นะ ก็จะมียาวลงไปตรงนี้แล้วอันนี้เราจับบันได รีวิวแมคโครนะเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกัน ตอนขึ้นนะขึ้นง่ายเหลือเกิน ตอนลงนี่ลงยากจริงๆ ตรงนี้ก็เขาก็จะมีไฟนะ เพิ่งสังเกตเห็น อันนี้ก็จะเป็นตีนตะขาบเขา ตีนตะขาบของรถแมคโคร โอ้นี้เลอะมาก อันนี้ก็จะเป็นพวกมอเตอร์อะไรของเขาอย่างนี้ นะ อันนี้ก็จะเป็นห้องคนขับ เราเข้าไปไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่รถแมคโครเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยฮิตาชิเปล่าครับ เออ อันนี้คืออะไร โอเค บ๊ายบาย รีวิวรถแมคโครจบแล้ว